อ้อไลฟ์ว่าเขาทุกวันเขายังไลฟ์ว่าอ้อเลยเขายังนินทาอ้ออยู่ในกลุ่มเขาเลยแล้วทำไมอ้อจะว่าไม่ได้อ้อว่าแอดมินเขา แฉไง แฉแอดมินแต่ละตัวว่าทำหน้าที่อะไรบ้างไง วีรกรรมคนไหนบ้างแอบรักผัวคุณแม่ ผิดหรอ หรือมันไม่จริง แม่ไม่ได้อยากรู้เลยแม่อยู่กับน้องได้สองคนแม่ไม่มีเขาก็แม่ก็อยู่ได้ แม่ปงแล้วแม่ไม่ได้อยากรู้เลยแต่น้องบอกให้แม่ไปดูโทรศัพท์พ่อตอนตีน้องตื่นตี 3น้องบอกให้แม่ไปดูโทรศัพท์พ่อตี 4แม่เลยดูโทรศัพท์พ่อมี missed call มาสายสุดท้ายแม่ก็เลยรู้
ไปนอนใต้เตียงเขาเนี่ย
ดิฉันไม่นอนใต้เตียงค่ะแต่คุณแม่เคยไประบายให้ใครฟังก็ไม่รู้ ไม่มีเขาแม่ก็อยู่ได้ ไม่อะไรเลยเครื่องซักผ้าทำงานอยู่แล้ว แต่น้องบอกแม่ น้องตื่นมาตี 3น้องบอกแม่แม่ก็เลยไปดูโทรศัพท์พ่อ ก็เห็นเลยตี 4ช้ำเลยค่ะ แม่ก็มาเลยเพลงลอยมาเลย เจ็บตรงนี้ ที่หัวใจ ใกล้จะขาดแล้วเธอ ว่ะ เครื่องซักผ้าอ้อจะอีกแล้วชอบมาปั่นผ้าอะไรตอนที่กูกำลังสนุกวะเนี่ย มีแน่ มีแหละหลายคนแอดมินหลายคนแอบรักผัวเนี่ยแอบรักผัวคุณแม่เนี่ยเยอะนะ
หล่อเนาะ
หล่อให้ได้สารปั่นเนี่ยมาอย่างพี่เบิร์ดธงไซคนนี้
ยังออกสง่างามสุดคือพ่อนะเมื่อวานตอนเดินออก
ตอนเดินออกพ่ออย่างสง่าหล่อไงหล่อ
หล่อหล่อ
ทักทาย
ใส่แว่นดำเปยผมออกมา
<laughs> ใส่แว่นดำเป้ยผมออกมาอยู่
สง่างามอยู่คนเดียวเลย สง่างามแบบไม่รู้สถานการณ์อะไรทั้งนั้นอะ
ตาเราเป็นต้อวะเราคือใส่แว่น
กูรออ่ะกูรอ
กูหล่อไงครับ แอบรักผัวชาวบ้านเขา น้องบอกไง ที่จับได้ว่าพ่อคุยสาวเนี่ยน้องบอกนะอันนี้น้องบอก น้องเป็นคนบอกแล้วแม่ไปเห็นเองแต่แม่ไม่คิดอะไรเลยแม่ไม่อะไรเลยแม่อยู่กับน้องได้ นั่นแหละ เขาเป็นเศรษฐีค่ะเขาทำอสังหาริมทรัพย์เขารวย ไปให้กำลังใจพระพยอมไปให้กำลังใจพระพยอมทำไมอ่ะ พระพยอมท่านก็อยู่ของท่านดีๆท่านสาธุอย่าให้บาปท่านก็คงจะคิดในใจเนาะมาหากูทำไมมันเป็นประเด็น อย่าเอากูไปเคมเลยสาธุนะพระพยอมไม่เกี่ยวอยู่แล้วท่านเป็นพระนะคะ ท่านก็ต้องเปิดให้คนมากราบไหว้อยู่แล้วแต่คนกลุ่มนี้กำลังจะเอาภาพไปเคมไง ตามสเต็ปเลย เห็นไหมมีภาพหนึ่งมีภาพหนึ่ง เห็นดวงตาของน้องไหมเอาอีกแล้วมันเป็นอย่างก็ดวงตากับก้อนเมฆนี่เนาะ <laughs> เธอเป็นอะไรกับดวงตาและก้อนเมฆ ฮะ เธอเป็นอะไรมากไหม ที่แดว่าดวงตา ซักผ้าอีกแล้วเสร็จแล้วรอบหนึ่งนะเดี๋ยวรอตาก
ฆ่าใครเนี่ย
<laughs> ผ้าน้ำอีก บ่เคยได้ซักผ้าด้วยเงินนี่ ซักอยู่มืดมือมืดเวนอยู่นี่ละ ไหนวะ ไหนวะวันไหนวะ นานเนาะตากผ้ารอบสองมึงจะดังอะไรนานขนาดนั้นวะ
เออ เออ มึงดังติ้งทีเดียวก็รู้แล้วว่าเสร็จเหมือนไมโครเวฟอ่ะ
เออ มึงก็เปิด ดังแบบยาวกระดอ
วีนแม้กระทั่งเครื่องซักผ้า
วีนไม่ได้เครื่องซักผ้านะคะคิดดูสิอารมณ์ไวทองนะ น้ำอิงชอบมาซักเสื้อนักเรียนตอนนี้ไง มันปิดเสียงไม่ได้
มันบุมีโหมดห้ามรบกวน
ทำไมวันนี้ทนวยเขาเก่งเหรอ อ้าว ธรรมดาน่ะเนาะก็บอกแล้วว่า ให้เขาแสดงพฤติกรรมวันนี้ออกมาเลยคนดูเยอะค่ะที่ดูนี่เขาไม่ได้ให้ค่าหรอกเขาสมเพศเวทนา ยิ่งเขาแสดงพฤติกรรมยังไงออกมาเนี่ยมันยิ่งชัดอยู่แล้วว่าอ๋อนี่เหรอ นี่เหรอ แก๊งที่ เชื่อมจิต แก๊งที่เป็นคนเอาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวเองมีจิตใจดีนั่นโน่นนี่โน่นทำมงธรรมะ แต่การกระทำนี่โอ้โห เลียราดหน้าดู นะคะ ขอเนี่ย อ้อวีนได้นะเพราะอ้อไม่ได้เข้าไปในสู่โหมดธรรมแบบเขาค่ะอ้อเข้าไม่ถึง อ้อเป็นคนพุทธที่ไม่ได้เข้าถึง ศีลห้าไม่ได้เข้าถึงศีลแปด ยังไม่ได้มีเวลานั่งสมาธิ แค่สวดมนต์เป็นพอแล้วนะคะแค่ไม่ทำอะไรที่ไป นั่นแหละ
เฮ้ยวันนี้นาลีเขาแต่งตัวสวย
อันแน่เมื่อวานนาลีมุดหัวอยู่ในรูเลยค่ะอยู่ในห้องนะแอบเลยตอนออกมาก็แหม คุมหมดทั้งตัวนะแต่วันนี้แต่งตัวสวยถือช่อดอกไม้สวย แหม ก็วันนี้เหมือนคณะลิงไง ลิงชิมแฟนซีอ่ะมงแมงมงแมงอยู่ข้างหลังอะไรอ่ะ เขามาหมดค่ะแต่เขาไม่ออกมาจากห้องเขานั่งอยู่ข้างในแล้วเขาก็สั่งญาติธรรมเข้ามาเพิ่ม อ๋อไม่ได้กลัวเลยเอาพูดตรงๆไม่เคยกลัวอยู่แล้วเพราะไม่ได้กลับจะไปตบไปตีกันซะหน่อยมีแต่พวกเขาไม่กล้าออกมาเอง แล้วบอกว่าเราอำมหิตที่ไม่ให้ลูกเขากินข้าวเอากูไปห้ามเมื่อไหร่แอดมินเดินเข้าเดินออกไปซื้อน้ำกินกันฉ่ำแล้วทำไมจะออกไปซื้อข้าวให้ลูกเทพกินไม่ได้ เซเว่นก็มีอยู่ข้างหน้า กูอำมหิตตรงไหนคะ ฮะ คุณต่างหากที่อำมหิตอ่ะ ที่ไม่ออกมาสักทีเนี่ยพวกกูก็หิวข้าวเหมือนกันนานออกมายืนจนปวดขานะคะคุณต่างหากอำมหิตนะคะ
สารพัดเสียงของเธอ
สารพัดเสียงคืออะไรนี่มีหมด ทั้งจามทั้งตดทั้งเสียงเครื่องซักผ้ามี <laughs> โอ้ย ละครลิงไงเจียวจ้าวกันอยู่หน้ากองปราบอะอะไรอะ ตื่นเต้นบอก ตื่นเต้นติ ย่างกันวุ่นวันวุ่นวันปานบ่เคยได้ออกอันสื่อใหญ่นี่เนาะ บนนิ่งบอันนั้นเลย คุณป้าที่เป็นครูเหรอคะสงสารลูกหลานจังเลย คนสกลค่ะอ้อเป็นคนสกลค่ะ ซูมปิ้งแบบนี้มีมัดซูมปิ้งแบบนี้โอ้ย ซูมปิ้งเพราะว่า ดีดแค้วซะว่าซูมปิ้งนี่ ว่าไปทั่วไปที่เมิด คือเมื่อวานเนี่ย ที่อ้อเดือดคืออ้อเดือดว่าทำไมตำรวจเนี่ย ไปให้สิทธิพิเศษอะไรเขา ให้เขาพิมพ์ลายนิ้วมือข้างใน แล้วแม่เขาก็แบดแบดแบดบอกว่าอ้อปากดีอ้อโจ ปากดีเป็นคนเดียวเหรอคะคุณแม่ อ้อก็เลยสวนกลับไง ก็ปากดีเหมือนคุณแม่นั่นแหละค่ะถ้าปากไม่ดีก็ไฟกับคุณแม่ไม่ได้ค่ะคนอย่างเขาต้องเจอคนอย่างอ้อค่ะ อ้อบอกเลย ไม่เจ็บคอค่ะ พี่หนุ่มเอากำกิ๊กเพียงมาให้กิน <laughs> เสียงนี่แบบแม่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 โอ้เป็นแต่กระหนังกระติกดีดปากเนาะคันแขว ก็เลยบอกว่าโอ้น่าจะตามปศุสัตว์มาฉีดยาเนาะ ค้างอยู่สันวะ บเอาตะกร้อมาครอบไว้หาปากค่ะ คือเมื่อวานอ้อไม่ได้กินข้าวเลยค่ะทั้งวัน นะคะคือเวลาอ้อทำงานอ่ะอย่างตอนที่อ้อทำคดีแอมไซยาไนด์อ้อเคยวูบเข้าโรงพยาบาลเลยนะเพราะว่าเวลาอ้อทำงานอ้อจะไม่กินอะไรเลยไม่หิวมันเหนื่อยมันไม่ได้เหนื่อยค่ะแต่มันกินไม่ลงอากาศร้อนกินแต่น้ำกินแต่น้ำอ้อไม่ได้ฉี่เลย8 ชั่วโมงคิดดูดิ ตอนนี้รอกระบวนการเลยค่ะหน้าที่อ้อไม่มีอะไรแล้ว ก็ออกมาเม้าท์มอยให้ฟังทุกวันความคืบหน้าแล้วกันแต่จะบอกลัทธิเชื่อมจิตนะ ตำรวจไม่ได้แจ้งนักข่าว ต้นอ้อเป็นหนึ่งเป็นคนแจ้งนักข่าวนะคะ และคนที่มาบอกเราไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นสายครับคุณแม่นั่นแหละ ที่เป็นคนบอก สายลับกับคุณแม่ไง ใครนะ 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 ใครวะ ใครอ่ะ อุ๊ย วันนี้ได้กระเป๋ามาใหม่อีกแล้ว ต้องให้รางวัลสายลับอีกแล้ว ต้องให้รางวัลสายลับอีกแล้วสายลับอยากได้กระเป๋าใบน้อย นะ ผู้ใดเนาะ ใครเป็นสายลับให้นะทำไมอ้อถึงรู้ว่าเขาไปก่อน อันนี้ใบน้อยค่ะที่มีคนอยากได้อิงเอากระเป๋าใบน้อยให้แม่หน่อยข้างในห้องอ่ะ ของมาแล้วนะ
ในห้องไหน
แต่ว่าจะให้สายลับกระเป๋าเล็กอ่ะที่อยู่ข้างในอ่ะห้องหนูอ่ะ ใบน้อยอ่ะคุณแม่ใบน้อย
อันนี้
แต่ว่าเขาคงไม่สะพายไปให้คุณแม่เห็นหรอกเพราะเขาเป็นสายลับอยู่สายลับได้กระเป๋าไป
อันนี้เหรอ
2-3 ใบแล้วใช่
โอเค
ผู้ใดเนาะ ไม่ใช่ตำรวจบอกอ้อค่ะ ไม่ใช่ตำรวจบอกอ้อแน่นอนและตำรวจไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกัน อุ้ยสวยอะคุณแม่อุ้ยใครจะเป็นคนได้กระเป๋าใบนี้ไปนะรางวัลของคนทำดีนะคะที่ส่งข่าวบอกพี่อ้อนะที่อยู่ในนั้นน่ะ ปกติขายนะคะคุณแม่ แต่ให้สายลับที่อยู่ข้างกายคุณแม่เลย <laughs> ไปสุราษฎร์ไหมน่าจะไป กับพี่หนุ่มนะ สวยโบ งามดื้อ ใส่วาระจิตไม่ได้นะคะเพราะว่าคนที่บอกเนี่ยเขาไม่ต้องเชื่อมจิตแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เขาเอาไว้ใส่อะไรน่ารักน่ารักเอาคือมีเงินสนะเอาเงินขวัญถุงตัวนี้ ใส่วาระจิตไม่ได้ เอาไว้ใส่แบบน่ารักกรุบกริบ นะคุณแม่ รางวัลของคนทำดีนะคะ ใส่ขี้ใครเอาไปปั้นพญานาคไม่ได้นะไม่ได้ ว้าวน่ารักอ่ะ สวยบ่ เล็บสวยเอาไปจุกตาค่ะ <laughs> ฮะ เสียงอะไรอ่ะ
หนูเอาไปเป่าพัดลม
ถ้าใครไม่ได้เป็นสายลับต้องเสียตังค์ซื้อค่ะแต่สำหรับสายลับให้ฟรี <laughs> อ๋อขายของนะ หาตังค์ไปสุราษฎร์ก่อนนะคะ อิงเอาหมวกนั้นมาให้แม่หน่อย
ดูอะไร
หมวกนั้นน่ะสีขาวๆนะ
ไป
ไม่ได้ซักผ้าอิงมันติดพัดลมเอาออกไปสิลูก
อะไร
หนูตากอะไรอ่ะ
จากมัน
เอาออกเอาออกเอาออก
หนูไม่มีอะไรใส่แล้ว
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
โอ้ย
แล้วไงเอาไปตากตรงแอร์ลูก มีมด มีเสียงกูอย่างในห้องนี่ มีวันนี้ได้หมวกมาค่ะได้หมวกมาค่ะ สายลับอย่าไปใช้ต่อหน้าเขานะเดี๋ยวเขาจะรู้นะว่าเป็นสายให้พี่อ้อนนะคะเอาไปใช้เวลาอยู่ที่บ้าน มีเสียงซูมือ กระเป๋าตัดแท้ค่ะกระเป๋าตัดงานแท้ค่ะ ทักมาถามหลังไมค์ได้ ทักมาถามหลังไมค์นะ อ้ออุตส่าห์สั่งกระเป๋ามาขาย นะคะหาเงินไปสุราษฎร์ ไลฟ์ก็โดนบิน แต่มึงเป็นอย่างกับกูลายกระดอกกระเดียเวลาอันจะเอาให้สายลับนี่บ่ถือบินดอกเวลาขายปุ๊บบินปั๊บสองจะเป็นอีหยัง ทักมาหลังไมค์นะคะ เดี๋ยวจะบอกละค่ะกระเป๋าเงินก็มีค่ะเอาหวานเอามาดูโอ้มีเยอะกระเป๋าที่เป็นตำนานนะ นี่กระเป๋าที่เป็นตำนานดิฉันสะพายไปทองหล่อนะคะ แล่นนักข่าวกระจับสันแล่นอยู่ฮะนะ นักข่าวกระจับสันแล่นอยู่ฮะนะ ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ค่ะอ้อก็เห็นช่องอื่นเขาก็ขายของได้ปกติเลย ใบนี้เป็นใบที่ ไปทองหล่อเมื่อวานนี้ มีคนขอซื้อนะนี่ สะพายลาบูบูไปด้วย อุ้ยมีใครบอกว่า support ค่าตั๋วเครื่องบินให้เลยเหรอจริงนะ อุ้ยทีมงานพี่อ้อ4 คนนะไป4 คนนะหนู support ไปเลยไม่ใช่พี่อ้อคนเดียวพี่อ้อไปคนเดียวไม่ได้ค่ะพี่อ้อไป4 คน จริงนะ มีหลายคนมากจะให้จะช่วยค่าตั๋วเครื่องบิน <laughs> กระเป๋าในตำนาน เอาจริงเหรอหนูทักมาหน่อยพี่อ้อถ้าออกไลฟ์พี่อ้อไม่เห็นหนูแน่นอนหนูทักมาหน่อย กระเป๋าในตำนานนะนี่เธอเห็นไหมนี่ ฉันจับกระเป๋าเนี่ยต้องวิ่งลัดหน้าลัดหลังลงซ้ายลงขวาประตูหน้าประตูหลังกูไปเมิดใส่ส่วนสูงแล้วนักข่าวกับผ้าแลนนะ กระเป๋ารุ่นนี้ Limited Edition รุ่นทองหล่อ ทองหล่อรอมึงอยู่ <laughs> มีคนขอซื้อนะอ้อเพิ่งเอาออกไปถือวันเดียวเอง รุ่นทองหล่อรอมึงอยู่ค่ะ แต่รุ่นเนี้ย มา10 ใบ น่ารักหาได้แค่10 ใบหาไม่ได้อีกแล้ว อันนี้ใบใหญ่
ไว้
ขายของเด้อบันนี้เมาส์มอยขายของอันเนี้ยใส่วาระจิตได้เยอะนะคะใส่วาระจิตได้เยอะไม่มีตะกร้าทักหลังไมค์มา รุ่นสายลับรุ่นนี้คือรุ่นสายลับนะ รุ่นสายลับแหงๆ
เป็นเดือนละ
มี10 ใบให้แอดมินไป1 ใบแล้วอันนี้ของอ้อใช้เองค่ะมีคนขอซื้ออ้อยังไม่ขายเลยอ้อเสียดายเพราะว่ามันหายากมาก
อาการยังไม่หายอีกแต่ว่ามึนหัว
รุ่นนี้มิสทองหล่อเอ้ามิสทองหล่อลาบูบี้ มีกระเป๋าเงินนะ ขายของก่อน มีกระเป๋าเงินของผู้ชายนะคะสีกาไฟ มีกระเป๋าเงิน ทักหลังไมค์มา ทักหลังไมค์มา มีกระเป๋าตังค์ผู้ชายสีกาไฟอันนี้เหลือใบเดียวนะลายนี้เหลือใบเดียว แต่อีตัวเนี้ย เสื้อเหรอคะเสื้อจะมาพรุ่งนี้ค่ะเสื้อจะมาพรุ่งนี้แค่100 ตัวเสื้อเป็นหนึ่งเสื้อยืดคอกลมมีสีครีมและสีกรมค่ะ จะมีสายตัวนี้สายสปอร์ตแถมให้สำหรับใบ Speedy Mini Speedy 20อันนี้อ้อใช้เองแต่จะเหลืออยู่2 ใบ อะไรอะ ซื้อกระเป๋าสามารถยืนได้10 ชั่วโมงการันตีทุกใช่ ถ้าคุณถือแล้วคุณจะยืนได้แบบอ้อ10 ชั่วโมง ดิฉันไม่วางกระเป๋าเลยค่ะดิฉันก็พายอย่างนี้แหละกับลาบูบูตุ้งเต้งตุ้งเต้งไปแหละแล้วก็ยืนด่าฉันก็สะพายกระเป๋าอย่างนี้แหละ ฉันก็ยืนด่าสะพายกระเป๋าแบบนี้ รุ่นทองหล่อนะ อันนี้รุ่นทองหล่อนะ อ่ะ ลายนี้มีสีสวยมาก สีสวยมากลายนี้สีสวยมากกระเป๋าตังค์ผู้ชายนะคะ ของผู้หญิงก็มีกระเป๋าตังค์ใบสั้นอันเนี้ยเก็บเงินเหรียญไปทำบุญที่วัดได้อย่าไปเสียเงินค่าคอร์สอะไรเลย นะไม่โอเคใส่บัตรได้ค่ะใส่บัตรคนชราใส่บัตรคนพิการได้หมดนะคะ เงินเหรียญเก็บใส่นี้ค่ะ มีเงินเหรียญเก็บใส่นี้ไปวัดไปวาก็เอาไปทำบุญ ไม่ใช่เอาไปเสียค่าอะไรเงินขวัญถุง10 บาท20 บาทเสีย500ได้10 บาทไม่ใช่นะ
แต่ยังอิง
มีคนสั่งมาแล้วนะเนี่ยใบนี้มีคนเอาแล้ว อ๋อขายของอยู่แล้วค่ะถ้าใครที่ติดตามอ้อจะรู้นะเวลาอ้อไลฟ์จบอ้อก็จะขายของเป็นประจำค่ะ ยาสีฟันอ้อยังขายเลยรุ่นนี้นะคะพญานาคใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นแกงเชื่อมจิตใช้ไม่ได้นะเพราะเขาเหม็นจากข้างใน <laughs> เขาเหม็นจากลำไส้ค่ะ ไม่ได้เหม็นแค่แบคทีเรียในปากใช้ไม่ได้เตอะเอายาสีฟันให้หน่อย <laughs> ตอนนี้เป็นช่วงขายของเว้ย ทำไมอ่ะ ขายของไม่ได้เหรอทำมาหากินผิดตรงไหนวะ ผิดเหรอขายของนี่ผิดเหรอเงินแต่ละบาทออกมาก็มาลงทำงานหมดเลย พรุ่งนี้จะมาเล่นเกมแจกสักคิ้วฟรีสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะสักคิ้วสักปากฟรีนะพรุ่งนี้เดี๋ยวรอรับชมที่ช่องต้นอ้อเป็นหนึ่งช่องหลัก นะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้หนูอยู่ตรงนั้นหนูแอบถามเธอทำไมไม่ถามล่ะเธอทำไมไม่ถามว่า ไม่ถามคุณแม่อะคะ ไม่ถามคุณแม่คุณพ่อเขา อยากดูกระเป๋าผู้ชาย นี่ค่ะ แคปแคปแคป สวยค่ะ หวานเดินไปเอาหมวกให้แม่เตอร์เดินไปเอาหมวกให้แม่สิ ต้องใส่หมวกสีขาวแล้วได้หมวกมาใหม่ ดูข่าวช่องไทยรัฐใช่ไหม อ๋อไม่ทำตะกร้าค่ะเพราะว่าอ้อไม่ได้ขายสินค้าตลอด แต่ว่าอันนี้มีค่ะช่องหลักตะกร้าอ้อบินแล้วแต่อันนี้มีในหน้าไลฟ์หน้าช่อง TikTok มีโปรไฟล์จิ้มสั่งซื้อได้ไปอุดหนุนหน่อยนะอันนี้ยาสีฟันนะคะ เมื่อกี้ว่ามันกระเตือนเมื่อกี้ว่ามันกระเตือน มันออดสวยค่ะเต้ยไปเอาหมวกโหนกระแสให้หน่อย ใบนี้เหลือใบเดียวนะ ดูรายการเปิดปากดิฉันจะนั่งหลับเหนื่อย มาค่ะ หลานถูกกูที่โรงเรียนทำอนาจารทักมาเลยค่ะ ทักมาเลย เอาหมวกไม่ได้ขายเขาหมวกไม่ได้ขายไม่ให้หมวกไม่ได้ขายจ้ะ